ควายนะครับผมแล้ว ก็หนังวัวหรือว่าหนังควายก็ไม่รู้นะครับผม
Huh?
เดี๋ยวค่อยเอาหนังใส่เนาะลวกลวกหนังประมาณสองนาทีก็พอแล้วว่าเขาต้มมาเปื่อยแล้วนะครับน้องทุกท่านไหน เอาละพริกแค่นี้ก็พอแล้วนะครับผม อืม
Wow.
อืมอันนี้เก็บไว้ให้ตากล้องของคนที่ฉันกิน นะครับผมด้วยนะครับผม หมกอีดำเนินคุณผู้ชมสวัสดีครับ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 คุณผู้ชมมาเจอกันเแล้วนะครับ หมกเอื้อมเลยคุณผู้ชมอร่อยมากครับ คุณผู้ชมวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ ที่คนฉันอยู่ในห้องโค้นี้ไปข้างนอกเพิ่งกลับมาเข้ามา ไปโซ่ซื้อหนังควายนะครับผมแล้ว ก็ตีนไก่วันนี้คนฉันจะทำเป็นตีนไก่มาล่าหนังงัวหนังควายนี่แหละครับผมนี่ โซ่ซื้อตัวนี้มา แล้วก็ จะมีตีนไก่ด้วย มาเดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงก่อนนะครับผมมาดูเครื่องปรุงก่อนนะครับผม มาล่าก็ต้องมีพริกมาล่านะครับผมมีโคชานใส่สองอย่างนะหลายบางท่านก็จะใส่อย่างเดียวนะครับผมอันนี้โคชานใส่สองอย่างอันนี้เป็นมาล่าโมเพแล้วก็พริกมาล่าป่นด้วยนะครับผม มีเกลือชูรสงาขาวนะครับอันนี้ก็มีผักชีเนาะโคชานคั่วตำเสร็จแล้วนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นพริกสด อันนี้ก็ตำเสร็จแล้วพริกสดนี่แหละครับผม แล้วก็ เอ็นไก่ตีนไก่ รากชูอันนี้หนัง งัวหนังวัวหรือว่าหนังควายก็ไม่รู้นะครับผม
Huh?
น่าจะหนังวัวแหละแล้วก็ใบมะกรูด ขิงตะไคร้นะครับเดี๋ยวเรามาเตรียมเครื่องแล้วก็จะต้มน้ำร้อนลวกตีนไก่ก่อนนะครับผมตะไคร้ก่อน ถ้าอยากก็จะได้ทำ เพราะว่ามันมันไม่มีหนังมันหายากครับผม อืมก็มันมีกลิ่นคาว อืม ใบมะกรูดก็ใส่อย่างนี้แหละครับใส่ทั้งใบนี่แหละ น้ำข่าเอาน้ำตะไคร้น้ำขิงก่อนนะครับผมใบมะกรูดก่อนแล้วแล้วให้มันร้อนแล้วก็เราค่อยมาลวกตีนไก่เดี๋ยวไปเตรียมเครื่องลวกก่อน
A few moments later.
ต้มมาแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวคนละชานก็จะลวกตีนไก่ก่อนถ้าตีนไก่สุกแล้วแล้วก็เอาหนังลงลวกอีกนะครับผม โอ้หนังมันบางแต่ก็ มันไม่เหมือนหนัง ที่มันหนาๆนะครับเนาะหนังนี้มันบางนะมันลึกนะเดี๋ยวก็ อืม นี่ทุกท่าน ดู หั่นหลักชูก่อนนะครับผม เดี๋ยวลองเอาไปปลูกมันจะติดไหมทุกท่าน เทน้ำไว้ก่อนนะครับผมไปเดี๋ยวไปลวกไก่ โอ้โห ลวกตีนไก่ก่อนครับ เดี๋ยวค่อยเอาหนังใส่เนาะลวกไก่สุกก่อนนะครับผม ปิดฝาไว้ก่อนลูกหนังอ่าลูกหนังอ่ะลูกตีนก่อนโอ้ โหน่าจะได้แล้วตะกร้องได้แล้วเดี๋ยวใส่หนังลงไปครับผม ลวกหนังประมาณสองนาทีก็พอแล้วว่าเขาต้มมาเปื่อยแล้วนะครับน้องทุกท่านไหน หนังนี่เปื่อยแล้วลวกไปประมาณสองนาทีนะครับ ครับผมผ่านไปแล้วสองนาที
Nice.
จะได้แล้วทุกท่าน ไปล้างหนังก่อน ปิดแก๊ส เดี๋ยวเอาใบมะกรูดนี่ออกนะครับผม เอาใบมะกรูด ขิงออกก่อน เอาละทุกท่าน ใส่กระมัง ดู มาไปปรุงเครื่องแล้วใส่ลักคิ้วแล้วนะครับผม ลักคิ้วใส่ลงไปเมื่อกี้นะครับผมตอนที่เราคั่วอันนี้ใส่งาขาวลงไปเม็ดชีนี่ก็ใส่ลงไป พริกนี้ไม่ใส่หมดนะครับผมเดี๋ยวกินไม่ได้ใส่ครึ่งเดียวก็พอแล้วทุกท่านเลย เผ็ดอยู่แล้วพริกหม่าล่าก็เผ็ดอยู่แล้วนะครับเนาะเดี๋ยวมันจะเผ็ดจริงเลยใส่ใส่เยอะไม่ได้เนาะแต่ก็เนาะ ใส่ครึ่งเดียวเพราะว่าไก่มันแค่ครึ่งโลนะครับผม นี่ก็ เอาละพริกแค่นี้ก็พอแล้วนะครับผม ใส่เกลือนิดหน่อยนะครับ โคเลโคเลครับผม อืม
Wow.
ครับผม อืมไม่เกี่ยวให้ตากล้องเราคนที่ฉันกิน ชิ้นนี้อร่อยด้วยนะครับผม มาครับผมคนมันใครอยากเนาะอยากกินอะไรก็ทำกินครับผม วันนี้ไม่ได้กินกับข้าวเนาะหลายท่านก็อาจจะกินกับข้าวดี โอ้โห น่ากินไหมครับขออนุญาตใช้มือนะครับผม เหมาะอีดำเดือคุณผู้ชม อือหือ ไก่มาล่าหนังหนังกัวเนี่ยครับผม พริกมาล่ามันก็หอมอยู่แล้วเนาะมาใส่รากชูลงไปอีกโอ้โหมันเข้ากันดีมากครับทุกท่านเลยมามามาไม่ต้องพูดเยอะเลยหิวข้าวแล้วครับผม อยากกินมาหลายวันแล้วครับ ก็ทำกินบ่อยแต่ไม่ได้กินนานแล้วนะ ตั้งแต่ย้ายบ้านยังไม่ได้กินเลยเดือนกว่าแล้ว อืมมันมีเอ็นไก่ด้วยอร่อยมากครับท่าน เผ็ด ฮะ อืม ฮะเผ็ด สำหรับคลิปนี้มาได้เลยครับผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ฉันด้วยนะครับสวัสดีครับ